นะครับคืนนี้เราพูนลำพูนนะครับ คืนนี้ลำพูนแต่ตอนนี้อยู่อยุธยานะครับ เอ้ยมีหนอนชาเขียวด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้เพื่อนเอาทุกอย่างเลยเว้ย
ไปไม่ถึง ไปไม่
ไม่ถึง ตอนนี้สี่โมงแล้วครับมันอยู่อยุธยาเลยครับคืนนี้ลำพูนกี่โมงไม่รู้ครับเดี๋ยวมันเจอดูกันนะครับ
บังมาแล้วนะครับ เรือบังอีฟนะครับ บังอีฟหาย
เอาละครับตอนนี้ถึงบ้านบอยแล้วครับ เที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับ บ้านเพื่อนบอยคืนนี้นอนลำพูนครับ
พรุ่งนี้นอนเชียงใหม่
พรุ่งนี้ไปนอนปลายครับ เช้านี้ ที่บ้านบอยนะครับ ลำพูนนะครับ นี่ครับรถที่มาด้วยกันนะครับสี่คันนะครับ Honda สอง Yamaha สองนะครับ รถสี่คันห้าคนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เชฟบอยวันนี้ทำอะไร ให้ทานนะมื้อเช้านะครับ นี่ครับเชฟบอยครับเชฟบอยนะครับ วันนี้ทำ ข้าวต้มปลา
ต้มหมึก
โอ
ต้มทะเลนะครับ
้ ต้มทะเลนะครับ นี่ครับ อันนี้เพื่อนที่มาด้วยกันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ลำพูนนะครับแต่เรา
อ่ะตอนนี้ไอรีบนะครับเปล่าแล้วครับไอจะไปแต้ม สมุดที่อุทยานอ่า ไอ้ขุนตานะส่วนบอยจะไปส่งลูกสาวคนเล็กก่อนนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวบอยจะไปส่งเราต่อนะบาย เดี๋ยวเชฟบอยนะเชฟบอยจะไปส่งเราที่ตะเมิงนะฮะ ตอนนี้ไอซ์ไปคนหนึ่งก่อนนะครับไอซ์ไปขอแต้ม สมุดที่ ขุนตาลนะครับ ครับหลังจากที่เราออกมาจากบ้านบอยนะฮะที่เราเมื่อคืนนอนลำพูนนะตอนนี้เรามาที่ร้านเฮอหลินนะครับ อันนี้ไอไปขุนตาลนะฮะกำลังตามมานะครับ
สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
นี่ครับ เชฟบอยเชฟบอยมาส่งครับ เดี๋ยวเชฟบอยจะเข้าเชียงใหม่ต่อนะครับ เดี๋ยวบอยจะเดินทางกลับแล้วฮะตอนนี้มาส่งเรามาส่งกลุ่มผมแล้วนะ แล้วบอยเข้าเชียงใหม่ต่อ
ไปไปไป
ไปเอา ไปเอาเอกสารนะครับไปผมจะไปปลายครับ บายโชคดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ โชคดี หลังจากที่เพื่อนบอยไปแล้วตอนนี้เราก็มาที่ บ้านดงวิวดอยนะฮะ นี่ครับ เพื่อนไอซ์ยังไม่มาครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ปลายเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนนะเป็นยังไงครับ หลังจากที่เดินขึ้นมานะครับนี่ครับ ฮ่า เอาละครับ แล้วเราก็พักรถอีกหนึ่งยกนะฮะ ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวเหยียบเมฆนะครับ แม่แดดน้อยนะครับ นี่นะครับ สี่คันนะครับ
อันนี้ค่า shutter speed ก็อันนี้เป็นค่า F
จอดพักแป๊บครับ ทางทางนะฮะ น้ำพุเหมืองแร่นะครับ จอดพักทางผ่านนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันครับ นี่ครับ
ตอนนี้กี่ขวบแล้วสิบสี่
เรามาอยู่ปลายนะครับอำเภอปลายนะครับ
รองเท้าไป
นี่ครับคืนนี้พักที่นี่นะครับ
เสื้อเสื้อกางเกง รองเท้าใช้ไซส์เดียวกันหมดแล้ว จักรยานนี่ใส่จะใช้ไซส์เดียวกันไม่ได้แล้วมันจะไม่หยุด
เดี๋ยวเราจะเดินไปในตัว อ่า คนถนนเดินคนเดินปลายนะครับ
ปลาร้า
ครับถนนคนเดินปลายนะครับ กินข้าวเหนียวเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ
ข้าวปลุก
ข้าวอะไรนะ ข้าวปลุกงาอ่า
ข้าวปลูกงา
อ๋อล่ะ
ไม่ใช่
เออ
ปออุกอปุก
วันนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ เอาละครับเช้านี้ที่ ปลายนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทานอาหารมื้อเช้ากันนะครับ ในตัวเมืองปลายนะครับ ตลาดเช้านะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปทานอาหารในตัวเมืองปายนะครับตลาดเช้าตลาดเช้านะครับวันนี้ขอเป็นคนซ้อนท้ายนะครับโชเฟอร์ไอซ์นะครับ
คนขายงงอยู่ ขายโจ๊กอะ กูขายโจ๊กโจ๊กเก็บถนนโจ๊กไข่เยี่ยวม้าโจ๊กใส่ไก่ใส่ไข่
หลังจากไป รับประทานอาหารทานโจ๊กมานะฮะตอนนี้ เรา จะเดินทางต่อไปยัง แม่สะเรียงนะครับแม่สะเรียงนะครับ ตอนนี้เวลาแปดนาฬิกาเกือบเก้าแล้วครับ
ระหว่างทางครับ เดี๋ยวไปต่อ กิ่วลมรอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว
เรียกอะไรนะไม่ได้เกิดว่ามาบ่อยมาก
โก้ก็อาจจะ นั่นแหละ ออกมา
Devil in me.